และภาพก็ตัดมาทางเหล่าของทารุโซะจากอาณาจักรเจียมา ในตอนนี้ก็เกิดวิกฤตใหญ่ขึ้นกับพวกเขาแล้ว พวกเขาได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้มาก ในตอนนี้ไม่มีแรงที่จะสามารถต่อสู้อีกต่อไปได้ ถ้าเกิดว่ากองกำลังนั้นได้บุกมาอีกครั้ง เกรงว่าพวกเขาไม่สามารถรับมือได้แน่นอน ในตอนนี้ทุกคนก็ต้องคิดหนักกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็รอการกลับมาของพระเอกเหมือนกัน ผ่านไประยะเวลานับ1ปีแล้ว พระเอกในตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย ถ้าเกิดว่าไปนานกว่านี้ เกรงว่าพวกเขาไม่สามารถรับมือได้แน่ๆอาณาจักรเจียมาของพวกเขาก็คงจะต้องถึงคราวล่มสลายอย่างแน่นอน คนที่คิดถึงพระเอกที่สุดก็จะเป็นราชินีเมดูซ่าของเรานะครับ ในตอนนี้ตัวเธอก็เป็นกังวลมากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นไม่กลับมา พวกเขาคงไม่สามารถรับมือได้แน่ๆ แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ กลุ่มของนิกายห่านทองคำรวมถึงสามผู้เฒ่าของมู่หลาน พวกเขาก็ได้ยกกองกำลังมุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้วนำทัพมาโดยเจ้านิกายห่านทองคำมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับบรรพบุรุษ2ดาวกันเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ในด้านความแข็งแกร่งของเขาจะแข็งแกร่งน้อยกว่าราชินีเมดูซ่าก็ตาม แต่เขาก็มั่นใจว่าในการต่อสู้ในวันนี้ยังไงพวกเขาก็จะคงเป็นผู้ชนะอย่างแน่นอนนะครับ ราชินีเมดูซ่าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเจ้านิกายพิษมา ไม่สามารถเอาชนะรับมือกับพวกเขาได้แน่ๆในตอนนี้ก็มีความมั่นใจเลยนะครับว่าจะสามารถเอาชนะราชินีเมดูซ่าได้ ตัวเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับราชินีเมดูซ่าไปเลย ในด้านความสวยงามของเจ้าข้าก็ชื่นชมเลย ว่าเจ้าเป็นคนที่สวยงามที่สุดในอาณาจักรเตียมา แต่ถ้าเกิดว่าเจ้านายอมจำนนต่อพวกเรา และก็ได้นำเอาเผ่างูออกไปจากที่นี่ พวกเราจะแบ่งส่วนแบ่งให้กับเผ่างูของเจ้าอย่างแน่นอน แต่คิดเลยว่าราชินีเมดูซ่านั้นจะยอม ถึงแม้ตัวเธอนั้นจะต้องตายในวันนี้ ตัวเธอก็จะไม่ยอมจำนนก้มหัวให้กับคนเร็วๆพวกนี้อยู่แล้ว ตัวเธอตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะทำการต่อสู้ให้ได้ถึงที่สุดเท่าที่เธอนั้นจะทำได้ จึงทำให้เจ้านิกายห่านทองคำที่ได้ยินคำตอบของราชินีเมดูซ่าที่ได้ตัดสินใจเช่นนี้ ตัวเขาก็ไม่มีอะไรที่จะพูดอีกต่อไปแล้วนะครับได้ทำการระเบิดพลังของเขาเข้าโจมตีราชินีเมดูซ่าไป ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้านิกายห่านทองคำมีนามว่าเหยียนเมิ่งเทียน เขานั้นจะมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะราชินีเมดูซ่าได้ เนื่องด้วยที่ราชินีเมดูซ่าได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับเจ้านิกายพิษมา แต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเลยนะครับ ถึงแม้อาการบาดเจ็บของราชินีเมดูซ่าตัวเธอไม่สามารถใช้พลังได้เต็มร้อยก็ตามนะครับ แต่ก็ยังสามารถรับมือต่อสู้กับเหยียนเมิ่งเทียนได้อยู่ดี เหยียนเมิ่งเทียนในตอนนี้อยากที่จะสามารถรับมือกับราชินีเมดูซ่าได้แล้ว ถูกไล่เล่นงานโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้จนท้ายที่สุดแล้ว ตัวเขาก็ไม่ได้คิดจะสู้คนเดียวอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสู้ไม่ได้ ก็เลยได้เรียกกองกำลังเสริมมาเสริมทัพเลยนะครับ ก็จะเป็นเหล่าสามทัพใหญ่ของมู่หลานนั่นเอง ในตอนนี้ตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้แล้วนะครับ ก่อนที่ทั้ง4คนจะได้พุ่งเข้าโจมตีราชินีเมดูซ่าไป ถึงแม้ในด้านความแข็งแกร่งของราชินีเมดูซ่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วจะมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าแต่เนื่องด้วยที่ศัตรูมันมี4คนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระดับบรรพบุรุษของเหยียนเมืองเทียนถึงความแข็งแกร่งของ3ทัพใหญ่ของมู่หลานความแข็งแกร่งของพวกเขาก็เทียบเท่ากับบรรพบุรุษเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ราชินีเมดูซ่าก็เสียเปรียบมากๆทุกการโจมตีของเธอพวกนั้นก็สามารถรับการโจมตีได้หมดทุกรูปแบบนะครับและก็ยังโจมตีเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวอีกด้วยในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่พยายามป้องกันการโจมตีเอาไว้ให้ได้เท่านั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวเธอก็จะพลาดท่าแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะทำการเข้าต่อสู้กับเหยียนเมิ่งเทียนได้แต่ในตอนนี้ก็ทำให้เหล่าสามทัพใหญ่ของมู่หลานได้รวบรวมพลังทั้งหมดของพวกเขาในการเข้าโจมตีราชินีเมดูซ่าไปเหมือนกันถึงแม้ราชินีเมดูซ่าจะพยายามใช้พลังของเธอกับบีนาคาในการป้องกันการโจมตีนั้นเอาไว้แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้ตัวเธอก็กำลังถูกการโจมตีเล่นงานไปนะครับไม่สามารถที่แม้จะทั้งใช้พลังของเธอในการป้องกันเอาไว้เพราะมันก็ยังมีเจ้านิกายห่านทองคำได้ใช้พลังของเขาในการจับตัวเธอเอาไว้นะครับการโจมตีก็กำลังพุ่งเข้าใส่หน้าเธอแบบเต็มๆแต่ก็ไม่สามารถเป็นเช่นนั้นได้นะครับเพราะในตอนนี้พระเอกได้ปรากฏตัวมาอย่างหล่อเท่แล้วได้ทำการป้องกันการโจมตีของเหล่าทุกโซจากมู่หลานเอาไว้ได้ในตอนนี้ก็ได้ปรากฏตัวมาแบบเท่ๆนะครับผมก็ทำให้เหล่าทุกโซจากอาณาจักรเจียมาก็มีความมั่นใจขึ้นมาเลยนะครับว่าศึกในครั้งนี้พวกเขาก็มีทางออกแล้วไม่คิดเลยว่าความแข็งแกร่งของเอกเพียงแค่ผ่านไประยะเวลา1ปีในตอนนี้จะก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับจักรพรรดิแล้วเรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในระดับจักรพรรดิก็ตามนะครับพวกเขานั้นก็ยังมั่นใจว่าความแข็งแกร่งในระดับบรรพบุรุษพระเอกจะสามารถรับมือได้อยู่ดีโดยพระเอกในตอนนี้ก็ต้องรีบเข้าพยุงราชินีเมดูซ่าเอาไว้เนื่องด้วยที่อาการบาดเจ็บของเธอก็สาหัสพอสมควรนะครับจากการต่อสู้ในตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาพระเอกก็ต้องรีบเอาโอสถฟื้นฟูของเขาส่งมอบให้ราชินีเมดูซ่าได้กินไปนะครับซึ่งโอสถนี้ก็มีสรรพคุณดีมากพอสมควรอาการบาดเจ็บบาดแผลของเธอก็หายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับถึงในด้านความแข็งแกร่งของคนพวกนี้จะมีความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าพระเอกมากแต่พระเอกก็ไม่ได้มีความเป็นกังวลว่าจะพ่ายแพ้เลยแม้แต่อย่างใดนะครับพระเอกก็ได้บอกกับราชินีเมดูซ่าไปว่าให้ไปจัดการกับเจ้านิกายห่านทองคำส่วนสามทัพใหญ่ของมู่หลานเขาจะเป็นคนจัดการและก็รับมือเองในตอนนี้ราชินีเมดูซ่าก็ได้ทำตามสิ่งที่พระเอกพูดนะครับก่อนที่พวกเขาก็ได้พุ่งเข้าไปในการต่อสู้กันอีกครั้งโดยสามทัพใหญ่ของมู่หลานพวกเขาก็ไม่มีความเกรงกลัวพระเอกอยู่แล้วพอได้รับรู้ว่าพระเอกก็คือหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรเหยียนในตอนนี้ก็ยังมีความมั่นใจมากกว่าเดิมนะครับหัวหน้ากลุ่มพันธมิตรเหยียนมีความแข็งแกร่งแค่อยู่ในระดับจักรพรรดิเท่านั้นถ้าเกิดว่าพวกเขาสามารถเอาชนะได้ทุกอย่างมันก็คงจะต้องจบลงไปแล้วนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบวิชาของเขาก็จะเป็นวิชาเปลวเพลิงสามจำแลงที่ทำให้ความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากเทียบเท่ากับระดับจักรพรรดิขั้นสุดกันเลยเดียวนะครับก่อนที่จะได้ทำการเข้าต่อสู้กับเหล่าสามทัพใหญ่ของมู่หลานไป โดยท่านผู้โสเสือเอง ตัวเขานั้นก็อยากลองเชิงความแข็งแกร่งพระเอกนะครับในตอนนี้ก็เลยได้ทำการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบตัวๆเลย แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับพระเอกได้เลยนะครับการปะทะพลังในครั้งนี้ก็ทำให้ท่านโสเสือก็ถึงกับลอยกระเด็นออกไปกันทีเดียว จนพวกเขาก็รับรู้ได้เลยว่าพระเอกนั้นไม่ธรรมดานะครับในตอนนี้ก็ต้องรวบรวมพลังกันเปิดใช้รูปแบบพลังสามประสานของพวกเขาในการล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้ ซึ่งในตอนนี้ถึงแม้พระเอกจะพยายามเข้าโจมตีสามท่านผู้โสของมู่หลานไป ก็ไม่สามารถทำได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นความเร็วในด้านการป้องกันของทั้งสามก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งก่อนหน้านี้ของทั้ง3คนจะเทียบเท่าระดับจักรพรรดิสูงสุดก็ตามนะครับแต่พอได้เปิดใช้พลังประสานของพวกเขาความแข็งแกร่งก็เทียบขึ้นมาอยู่ในระดับบรรพบุรุษกันเลยทีเดียวในตอนนี้พระเอกก็ถึงกับคิดหนักเลยทีเดียวนะครับเพราะถึงแม้ว่าตัวเขาจะพยายามเข้าโจมตีไปในรูปแบบไหนสุดท้ายไม่สามารถที่โจมตีได้แม้กระทั่งความเร็วก็ไม่สามารถตามทันได้อยู่ดีในตอนนี้ก็ถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้จนพระเอกในตอนนี้ก็ต้องใช้ดวงตาของเขาในการตรวจสอบสัมผัสดูว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของสามทัพใหญ่ของมู่หลานนั้นมันเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับจนสุดท้ายพระเอกก็สามารถสัมผัสรับรู้ได้ความแข็งแกร่งที่เทียบเท่ากับระดับปรมาจารย์ยุทธของแต่ละคนมันก็ไม่ได้ใช่ทุกคนที่จะมีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับนั้นพวกเขาใช้วิธีการในการส่งพลังลมปราณมอบให้แต่ละคนแต่ละคนนะครับ1ใน3คนก็จะสามารถใช้พลังระดับบรรพบุรุษได้แต่ในการที่พวกเขาส่งผ่านพลังลมปราณไปให้แต่ละคนนะครับก็เป็นความเร็วที่ระดับที่เร็วมากๆจึงทำให้คนธรรมดาไม่สามารถมองออกได้เลยนะครับว่าคนคนไหนมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับบรรพบุรุษนั่นเองแถมเมื่อพระเอกสามารถมองออกเทคนิคของพวกเขาได้ก็ทำให้เหล่าทศทั้ง3ก็ถึงกับกล่าวชื่นชมพระเอกไปเลยนะครับถึงแม้พระเอกจะสามารถมองออกได้ก็ตามแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถตามความรวดเร็วของพวกเขาได้อยู่ดียังไงในวันนี้พวกเราก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะในการประลองอยู่แล้วแต่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะยอมง่ายๆถึงแม้ว่าพวกเจ้าจะมีเทคนิคดีๆตัวข้าก็มีเทคนิคดีๆเหมือนกันพระเอกเปิดใช้รูปแบบวิชาแยกร่างนะครับตัวเขาก็ได้ทำการแยกร่างออกมาเป็น3ร่างแถมแต่ละร่างความแข็งแกร่งก็จะอยู่ในระดับเดียวกันอีกด้วยไม่สามารถมองออกได้เลยนะครับว่าร่างไหนคือร่างจริงก่อนที่พระเอกจะทำการโจมตีของสามตุโสของมู่หลานไปถึงแม้พวกเขาในตอนนี้จะพยายามป้องกันการโจมตีของพระเอกเอาไว้โดยร่างแรกก็คิดว่าจะเป็นร่างจริงนะครับผู้อาวุโสคนแรกก็ได้ทำการพุ่งเข้าไปในการโจมตีของพระเอกโดยใช้พลังระดับบรรพบุรุษของเขานั่นเองนะครับส่งผ่านมาหาท่านผู้โสคนแรกนะฮะในการเข้าโจมตีพระเอกไปในตอนนี้พวกเขาที่สามารถทำลายร่างแรกของพระเอกได้ก็คิดว่าร่างแรกของพระเอกนั้นก็อาจจะเป็นเพียงแค่ร่างปลอมเท่านั้นก็เลยส่งผ่านพลังลมปราณไปให้แก่ท่านโสคนที่2นะครับโดยท่านโสคนที่2ก็ใช้พลังระดับบรรพบุรุษของเขาในการเข้าโจมตีพระเอกไปเหมือนกันแต่ทว่าร่างที่พระเอกได้ทำการโจมตีเขาเข้ามามันก็ได้แตกสลายไปนะครับก็เปรียบเสร็จเลยว่าร่างนี้ก็คงจะเป็นร่างปลอมนะครับเขาก็ต้องรีบส่งผ่านพลังลมปราณระดับบรรพบุรุษไปหาท่านโสคนที่3นะครับซึ่งท่านโสคนที่3ก็ได้ใช้พลังของเขาในการเข้าโจมตีร่างของพระเอกไปนะครับแต่สุดท้ายร่างที่3ก็ถูกทำลายไป มันก็เป็นร่างปลอมอยู่ดี ในตอนนี้ร่างจริงของพระเอกก็ได้ปรากฏไปอยู่ในท่านโซคนที่หนึ่งนะครับผมที่จริงร่างจริงของพระเอกก็จะเป็นคนแรกนั่นแหละครับผมแต่พระเอกก็ทนทานต่อการโจมตีเอาไว้ เพื่อใช้โอกาสในการลอบโจมตีในภายหลังนะครับเมื่อมีโอกาสดีพระเอกลักลอบไปที่ด้านหลังของท่านโสเสือ ก่อนที่จะเปิดใช้รูปแบบพลังลมปราณของเขา ในการเข้าโจมตีท่านโสเสือไป การโจมตีที่มันรุนแรงมากๆ พวกเขาไม่สามารถปลดปล่อยพลังลมปราณกลับมาได้นะครับ จึงทำให้การโจมตีที่อยู่ในระดับเดียวกันนี้ ยังไงพระเอกก็เหนือชั้นกว่าอยู่แล้ว พระเอกโจมตีเข้าใส่ท่านโสเสือแบบเต็มๆนะครับ การโจมตีที่มันรุนแรงมากๆ ก็ทำให้ท่านโสเสือก็ถึงกับถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นไป และก็ได้หมดสติกันไปเลยทีเดียว ซึ่งทุกคนที่เห็นเช่นนี้ ก็ต่างกันยืนอึ้งอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่คิดเลยว่าพระเอกจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ในตอนนี้ก็ทำให้ราชินีเมดูซ่านะครับผมยืนยิ้มแก้มปีกกันเลยทีเดียว ไม่คิดเลยว่าในระยะเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่ปี พระเอกจะมีความแข็งแกร่งที่อยู่ในระดับนี้ได้ แม้แต่กระทั่งระดับปรมาจารย์ยุทธก็ยังสามารถรับมือได้อีกด้วย ยิ้มแล้วนะฮะเจ๊ของเรายิ้มแล้วนะครับแอบปลื้มแอบรักพระเอกแล้วเรียบร้อย ในตอนนี้พระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยไปอยู่แล้วนะครับพระเอกก็ไม่รอช้าในการเปิดใช้รูปแบบตาผนึกจักรพรรดิของเขา เป็นวิชาที่ฝึกมาใหม่ถึงขั้นสูงสุดแล้วนะครับเพื่อทำการเข้าโจมตีเหล่าทั้งโสทั้งสองของโม่หลานไป แต่ก็ยังไม่ได้โจมตีเลยนะครับในตอนนี้ก็จะมีเจ้านิกายพิษเจ้านิกายสาวสุดสวย มาด้วยเปลวเพลิงพลังสีม่วง และก็ผมสีขาวนะครับผมได้ปรากฏตัวมาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เข้าต่อสู้นี่ครับผมจบไปก่อนสำหรับ EP นี้ EP ที่ 65 นะครับกำลังสนุกกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้ EP หน้าคลิปหน้าสนุกเมามันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวรอรับชมใหม่ในตอนหน้าเลยละกันสำหรับใครที่อยากชมเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์เต็มนะครับผมก็สามารถดูได้ที่แอป VTV สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับบ๊ายบาย